อ่ะพี่เหลือครับวันนี้มาร่วมแสดงความไว้อาลัยกับ
ครับ
นาทภูวนัยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็คือก็ถ้าผมพูดก็เหมือนเร็วไปเนาะเพราะว่าคุณอาเพิ่งไปถ่ายคลิปในช่องผมในช่องเหลือเฟือ
ครับ
Channel เพิ่ง
อืม
เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
นะฮะ
อืม
ก็คุณอาก็ยังคุยสนุก
นะ
คุยเล่นได้
ครับ
คุยเล่นหยอกคุณอาเป็นคนตลก
อืม
เราก็ได้คุยเรื่องเก่าๆท่านได้คุยเรื่องเก่าๆของท่านประวัติตั้งแต่สมัยตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันนะครับ
อืม ครับ
จนเกษียณราชการตอน
อืม
ที่ท่านเป็นรองผู้ว่าใช่ไหมฮะ
อืม
นั่นแหละ ก็ยังกินลาบลูกยังกินอะไรกับเราอยู่เลย
ครับ
ก็เลย คุณอา ก็ดีฮะท่านได้ทิ้งคำพูดคำสอนอะไรไว้ในคลิปเยอะ
อืม
นะฮะก็เกี่ยวกับการวางตัวพระเอกสมัยก่อนกับพระเอกสมัยนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือ ท่านเป็นบุคเขาเรียกอะไรบุคลากรหรือเปล่า <laughs> บุคลากรของเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ
เป็นบุคคล ครับ ครับ
นะฮะเป็นทั้งพระเอกเป็นทั้ง นาย
ข้าราชการ
ข้าราชการด้วย
เป็นทั้งราชการนายอำเภอรองผู้ว่านู่นน่ะ
อืม
คือยังคิดแบบว่าโอ้แบบอย่างของท่านแบบสุดยอดมาก
ครับ
ในการวางตัวในการประพฤติตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ อืม พี่เหลือนะตอนนั้นที่ถ่ายท่านเริ่มมีแบบเกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรขออนุญาตถามครับ
ตอนที่ถ่ายท่านตอนนั้นก็คือเรื่อง ท่านก็ได้แต่บอกว่าก็ไปโรงพยาบาลอยู่ประจำ
อืมครับ
ตอนนั้นได้เรื่องอะไรนะ ที่ท่านเคย
หัวใจ อืม
หัวใจกับปอด
เรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่แต่ว่าตอนที่คุยในคลิปผมท่านยังแข็งแรงอยู่
ครับ อืม อืม
นะฮะ ท่านก็ยังแข็งแรงก็ยังคุยเล่นสนุกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ยังเคยบอกเลยว่าเดี๋ยวคุณอาเรื่องคุณอาเนี่ยก็คือดูแล้วนะมัน EP แรก EP เดียวเนี่ยมันไม่พอนะเพราะว่าเราคุยกันไปตั้ง
ครับ
30-40 นาที
นาทีโอ้
นี่ขนาดซอยออกมาแล้วนะ 30เหลือ 30-40 นาที
อืม เริ่ม 40 นาทีอืม
ยังมีอีกเยอะก็เลยบอกคุณอาว่าเดี๋ยวเอาไว้ EP 2นะ
อ่ะ
EP 2
เอออัน
บอกเงี้ยได้เลยอาก็บอกได้เลย
ครับ อืมอันนี้ได้ตัด on air ไปหรือยังหรืออะไรหรือรอไปแล้วแต่ว่ายังเหลืออีกเยอะ
on ไปแล้วครับใน YouTube ครับ on ไปแล้วครับ
เออ
on ไปแล้วก็ไปเปิดดูเลยชีวิตปัจจุบันของนาทภูวนัยเหลือเฟือ
ครับ ครับ
Channel ก็จะขึ้นเลย
อืม เอออย่างพอเราได้ถ่ายแล้วแบบว่าคำสอนหรือแนวคิดอะไรที่แบบพี่เหลือเฟือได้คุยกับ พ่อนาฏอย่างเงี้ยเป็น
คำสอนของมันก็คือเกี่ยวกับตัวเรานี่แหละการวางตัวการประพฤติตัวการเข้าสังคมการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน
ท่านบอก ครับ อืม
ท่านมีทั้งสังคมข้าราชการมีทั้งสังคมของนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาส่วนที่มา
ครับ ครับ
เพิ่มเติมที่มากับอาชีพเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จำส่วนนั้นมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ท่านสอนอ่อนน้อมถ่อมตนนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
สุด อืม
อืม
ครับ
ก็วันนี้ก็มาไว้อะไรท่าน
มาไว้อะไรท่านเนาะอืมพี่เหลืออยากจะแบบ
ใช่ครับ วันนี้มาไว้อะไร
มีคำพูดเลยที่อยากจะบอก